ฉันมาปล้นเบอร์หวยพวกคุณไปซื้อ
โอ้โห
เอามาใครได้เลขอะไร แต่ฉันก็อยากจะบอกพ่อว่าสรพงษ์ชาตรีกับสมบัติเมธานีนะเขาตายแล้วนะอีกหน่อยพ่อก็คงเจอกัน ฉันเป็นชิราตัวจริงนะพ่อออกไปจ้าตัวเล็กจ้า
โอ้ ตัวจริงของแท้
แรกจะเอาเหี้ยมา
เอาข้างมาได้ดู
ผมอะไร
เราจัดของ แล้วก็วางพี่เทพจัดของ
แดงอยู่ไหนอะ อย่างนี้
อ่ะเออตรงนู้นพี่เทพพี่เทพอ่ะ ตรงนู้นนะคะ นู่น
พวกมา เออมา
หมุนไม่ได้
อืม
ทำไมหมุนเนียนแน่นมากเลยอ่ะ หมุนไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ มาเดี๋ยวคุณใช่ไหม
มันเหมือนกับ
นี่ไง เปิดยังที่พี่แถว
กล่องทูบกับกล่องเทียน
ผมมาขอ ให้เจอฟิล์มหนังเรื่องชายชาตรีวันนี้ได้เจอแล้วครับ ก็เลยจะมา แก้บนนะครับมา มาไหว้แก้บน ก็จะเดี๋ยวจะ นำฟิล์มที่เจอมาให้ด้วยนะครับให้ดูด้วยครับสามม้วน
พร้อมกับขนมนมเนยกล้วย ดอกไม้น้ำ
อาหารที่
ลูกหลาน
ชอบนะครับ ก็จะมาแก้บนวันนี้ครับขอให้สามสี่เรื่องที่บนไว้นะครับขอให้เจอปีนี้ปีหน้าด้วยนะครับ
ขอให้เจอเจ้านักเลงด้วยนะครับ หนังอินทรีแดงเรื่องแรกของพิเชษฐ์หรือวิชญ์บัญชาครับ
ฉันขอสามตัวบนนะพ่อส่วนหนังให้ฉันจะไปดูบ้านคุณนุ
ผู้กำกับ
ตั้งไปให้เขาก่อน ก็แล้ว
ที่ประกาศของ
เท่าไหร่
สาธุพวกเรามาถวายให้ ขอให้
ฟิล์มฟิล์มไม่ได้
เราได้เจอ
นี่ไงนี่ไง
เอ๊ะพ่ออยากฟังเพลงไหมเนาะ
จะร้องให้ฟังใช่ไหม
เห็นหน้ามันแสนขมขื่นไม่เอ่ยงามชื่นมาเริงรื่นกับใคร
แม่เอ้ยงามชื่นไปเลย
ปล่อยให้พี่ร้าวรานย้อนย้อนปล่อยให้พี่ร้าวรานแสนทรมานจริงนะแม่ร้อยใจ พ่อวันนี้พวกเราเอาของ อาหารหวานข้าวมาไหว้ขอบคุณพ่อที่ช่วยให้คุณนุกเจอหนังเรื่องชายชาตรี ถ่ายแถวเกรงใจแกจะ
เออเออ
เอามั่งพี่แต๋วมั่งพี่แต๋วมั่ง
พี่เทพแอบถ่ายคนตอนนี้เนี่ยเร็วๆเร็วๆแอบถ่ายตอน
มีการให้แอบถ่าย
ที่ตอนนี้แอบถ่าย
เรื่องกล้องแล้วเนี่ย นี่
เอาแล้ว
นี่
ตั้งท่า
นี่
ปกป้องนาง
เออกล้องพี่เทพชัดกว่า
เย่
เออเอาดังเอาพี่เต้
ฉันเป็นศิลาตัวจริงนะ ไม่ยากเลยจ้า
โอ้ ตัวจริงของแท้
ปกป้องฉันด้วย
ที่หนึ่งแล้วไปเซียมซีต่างหากเออเซียมซีต่างหาก
ไม่คือแกจะถ่ายไปเลยลองลอง เปลี่ยนแล้ว
เอากล้องพี่ดีกว่า
อย่าให้มันเห็นโลกสิ
ไม่อยากได้มันสวย
อ๋อ อันนี้วิดีโอคุณรู้นะ
พ่อบอกมึงบอกว่าใครตายแล้วพวกมึงก็กลับเออนั่นแหละเป็นใจอายุกันเลย นี่เอาแล้วใช่ไหมคุณแตง
ยิงมากเลย
ไม่ยิง
ยิงพุ่งเลย
มา fitting นะเนี่ย ละครของช่องแปดลำปาง
ที่ออกไหนดู
แปด
เห็นไหม
เลขอะไร
สี่เจ็ด
เลขเก้าใช่ป่ะ
แล้วจะได้ไหนไหนไหนข้างใน
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เท่าอายุเลยเท่าอายุหนูเลย
สองเก้าค่ะสองเก้าค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ขอให้หนูถูกงวดนี้นะคะ อันนี้เจ็ดแปดค่ะงวดนี้นะคะเลขท้ายสองตัวเจ็ดแปด
สามเลขเลย
สาธุค่ะ ไปห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ฉันมาปล้นเบอร์หวยพวกคุณไปซื้อเอามาใครได้เลขอะไร
วันนี้ก็มาแก้บนพ่อมิตรชัยบัญชานะครับตามที่ได้ขอพ่อมิตรไว้ว่าขอให้เจอฟิล์มหนังเรื่องชายชาตรีตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับก็เลยมาแก้บนครับ
ที่ดีใจนะคะที่พวกเราได้มาที่ศาลพ่อมิตรชัยบัญชาแห่งนี้ค่ะมาแก้บนค่ะคือคุณนุอ่ะ ไปมาบนไว้ว่าอยากได้หนังเรื่องชายชาตรีแล้วก็ได้ดั่งสมใจค่ะก็เลยมาแก้บนกันค่ะวันนี้ว่าเออแล้วต่อไปคุณนุก็อยากจะได้เรื่องอะไรก็ต้องมาขออีกนะคะ
ก็รอติดตามนะคะพวกเรากำลังจะลงเสียงหนังเรื่องชายชาตรีกันแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณมิตรที่ให้คุณนุ้ยได้เจอหนังของคุณมิตรที่เราพวกเราอยากดูอยากชมกันนะคะแล้วก็ครั้งต่อๆไปก็ขอให้พบหนังของคุณมิตรต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณนะคะดีและดีใจค่ะที่ได้มาศาลของคุณมิตรวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่ได้มาที่ศาลมิตรนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมรักมิตรชัยบัญชารักคนรักมิตรอย่างพวกเราอย่างพี่แต๋วแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับ และการที่นุมาแก้บนครั้งนี้ ต้องมีครั้งต่อไปแน่ๆเพราะว่าผมมีความเชื่อว่าเราจะได้เจอหนังของมิตรชัยบัญชาอีก ผมเองชื่นชอบศรัทธาคุณมิตรชัยบัญชามาก แล้วก็ จะ สืบสานตำนานของอินทรีแดงในการคอร์สของผมต่อไปและปีนี้ห้าสิบสองปีมิตรชัยบัญชาผมขออนุญาตพี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชาจะคอร์สอินทรีทองครับ
ต้องไว้ชื่อ ให้โลกลือเราคือชายชาตรี ชายชาตรีชายชาตรีชายชาตรีวันหนึ่งอมนุษย์เข้าแย่งยุทธกลืนแผ่นดิน ใจดำดำอย่างขมิ้นเพียงสลายในพนา เราจึงสู้ หมู่อาธรรม รักจนความพระสุธา จากนั้นชาวประชาเรียกเราว่าชายชาตรีชายชาตรีชายชาตรีชาติเสือ ต้องไว้ลาย ชาติไทย ต้องไว้ชื่อ ให้โลกลือเราคือชายชาตรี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  ชาติเสือ ต้องไว้ลาย ชาติไทย ต้องไว้ชื่ ให้โลกลือ เราคือชายชาตรี ชายชาตรี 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 พึกศพกาสอนอีกุญชรอันปลดลง ทอทนสเน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางไว้มาหลาย